ปรนนิบัติเตวดาสักองค์นึ่ง ก็เลย นะ ไปอยู่ตี้ปื๊นต้นทองกวาว ต้นใหญ่ ต้นกวาวนี่นะ ก็ นะ ปฏิบัติแป๋งตี้ปื๊นต้นกวาว เป๋นต้นไม้ยืนต้นสูง โดยตี้แป๋งฮั้วล้อมรอบ แล้วก็ปัดกวาด เกลี่ยทราย ปัดใบมัน แล้วก็เจิมด้วยของหอมตี้ต้นไม้ เอาผ้าเอาหยังมาผูก ปู๋จาด้วยดอกไม้ ปู๋จาด้วยของหอมธูปเทียนต๋ามประทีป เปื้อจะหื้อรุกขเตวดานี่อยู่อย่างสบาย แล้วพราหมณ์ผู้นี้ก็ประทักษิณเวียนรอบต้นไม้นี้ เช้าตรู่วันตี้สอง พราหมณ์นี่ก็ไปถามเถิงก๋านนอนเป๋นสุขสบาย อยู่มาวันนึ่งรุกขเตวดาเกิดว่า เออ พราหมณ์ผู้นี้ปฏิบัติเฮาดียิ่งนัก เฮาจะถามพราหมณ์ผู้นี้แกว่าดูแลเฮาเนี่ย มีความปรารถนาประสงค์อันใด เฮาก็จะหื้อพราหมณ์นี้สมปรารถนา เมื่อพราหมณ์นั้นมาปัดกวาดต้นไม้ รุกขเทวดาก็แป๋งก๋ายอยู่ในสภาพพราหมณ์แก่ ยืนอยู่ใก้ๆ ตี้ต้นไม้แล้วก็เอ่ยถามว่า ดูก่อนต้านพราหมณ์ ท่านก็ฮู้ว่าต้นกวาวนี่บ่มีจิต บ่มีใจ๋ บ่มีเสียงอะหยัง บ่ฮู้อะหยัง บ่ฮู้สึกอะหยังเลย เพราะเหตุใด ท่านถึงมีความเพียรมาปัดกวาด มาดูแลใจ๋ใส่ ถามเถิงสุขตุ๊กข์อยู่หั้นตลอด กวาดไปตวยก็ถามอยู่หั้นว่ามีความสุขอยู่ก่อ พราหมณ์ได้ฟังอย่างอั้นก็ตอบว่า ต้นกวาวต้นใหญ่ ปรากฏไปในตี้ไก๋ ตั้งอยู่ในภูมิประเทศตี้ราบเรียบ เป๋นตี้อาศัยของทวยเทพเทวดา เพราะฉะนั้นข้าพเจ้านอบน้อมต้นกวาวนี้ เพราะเตวดาเทพเจ้าสิงสถิตอยู่ต้นไม้นี้ตวย เพราะเหตุแห่งทรัพย์ หมายความว่าดูก่อนต้านพราหมณ์ ต้นไม้นี้สูงใหญ่ปรากฏไปในตี้ไก๋ ยืนต้นอยู่ในภูมิประเทศตี้สูง ราบเรียบ มีสภาวะตี้อยู่อาศัยของเตวดา คือเตวดาผู้มีศักดิ์ใหญ่ จักสิงสถิตอยู่ต้นกวาวนี้แน่ ตั๋วเฮานอบน้อมต้นไม้นี้ แล้วก็เตวดาตี้สิงสถิตอยู่ต้นไม้นี้ เพราะเหตุแห่งทรัพย์ บ่ใจ้มีเหตุอื่น ความหมายก็คือต้องก๋านทรัพย์นั่นเอง รุกขเตวดาได้ฟังอย่างอั้น มีความเลื่อมใสในพราหมณ์ผู้นี้ ก็เลยปลอบโยนพราหมณ์หื้อเบาใจ๋ว่า ต้านพราหมณ์ ตั๋วเฮาเป๋นเตวดาตี้สิงสถิตอยู่ต้นไม้นี้ ต้านอย่ากลัวเลย เฮาจะหื้อทรัพย์แก่ต้าน แล้วเตวดานี้ก็ไปยืนในอากาศตี้ประตู๋วิมานตั๋วเอง ด้วยเทวานุภาพอันยิ่งใหญ่ตี้ได้ว่ามา บอกว่า ดูก่อนต้านพราหมณ์ ข้าพเจ้ามาหันเถิงความกตัญญูตี้มีอยู่ในต๋น จักทดแทนคุณต้านต๋ามก๋ำลัง ความดิ้นรนของต้านผู้มาตี้สำนักของสัตบุรุษตังหลาย ไฉนจักเปล่าประโยชน์เสียเล่า ไม้เลียบต้นใดตั้งล้อมรอบอยู่เบื้องหน้าต้นบะพลับ มหาชนเกยปู๋จายันกั๋นมาแต่ก่อน เป๋นต้นไม้ใหญ่ ขุมทรัพย์เขาฝังไว้ตี้ปื๊นต้นไม้เลียบนั้นแล บ่มีเจ้าของ ต้านไปขุดเอาเต๊อะ เมื่อกล่าวอย่างนั้นแล้ว ก็หื้อโอวาทแก่พราหมณ์ว่า พราหมณ์ ต้านขุดเอาขุมทรัพย์นั้นจักบ่ลำบากเหน็ดเหนื่อย ต้านจงไปเถิด เฮาเองจักนำขุมทรัพย์นั้นไปยังเรือนของต้าน แล้วจักฝังไว้ในตี้นั้นตี้โน้น ต้านจงใจ๊สอยทรัพย์นั้นตลอดชีวิต จงหื้อตานฮักษาศีลเถิด แล้วจึงทำหื้อทรัพย์นั้นได้ปรากฏอยู่ในบ้านของพราหมณ์ด้วยอานุภาพของเตวดา เรื่องนี้ก็จบลงไป ได้คติว่า พลังความเจื้อนั้นยิ่งใหญ่ ถึงขั้นสามารถเปลี่ยนชีวิตแล้วก็เปลี่ยนโลกได้ มันก็ตึงแต๊เนาะ คนเฮามีศรัทธาเนี่ย ศรัทธาอะหยัง ศรัทธาแต๊เน่อ มันตึงมีข่าวออกมาเป๋นอย่างเป๋นอย่างเนาะ ญาติโยม แต่ว่าวันซืนนี่ก็เสกต่อออกปากหามะ ปากเป๋นต่อ ไม่ใช่ปากเป๋นเลขนะ ปากเป๋นเอก เลขเป๋นโท บ่ใจ้ อันนี้ปากเป๋นต่อ เอาไปเอามาก็งัดกั๋นมาเลย นักมายากลก็งัดออกมาว่ามันเป๋นก๋านเล่นกล แต่คนตี้ศรัทธาก็บอกว่ามันศักดิ์สิทธิ์นะ เปิ้นเสกเป๋นต่อได้ไงอะ ก็ว่ากั๋นไป ไอ้อย่างตี้มันแปลกๆ เนี่ยนะ ญาติโยม มันจะอยู่ได้บ่เมินนะ ถ้ามันอิงปาฏิหาริย์หน่อยนะ โอ้ มันใจ้อะ มันใจ้อย่างอะ เอาใบบะขาม อมใบบะขามแล้วก็บ้วนออกมาเป๋นตั๋วต่อไอ้วะ เนาะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ ก็ว่ากั๋นไป ผ่อดู เอาไปเอามาจะเป๋นมายาเนาะ ศรัทธาญาติโยมต้านตังหลาย อย่างน้อยเฮาก็ต้องมีสติหื้อหน้อย มันอย่างใด ถ้าเฮามีสติพิจารณา เฮาก็จะดีบ่ดีก็ไปเอาตอนั้นมาไว้หื้อมาแล ยุ่งหำอะ มันยาว มันแปลกๆ ออกมาเป๋นอย่างเป๋นอย่างเนาะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ กิ๋นใบบ่าขามออกมาเป๋นตอ โยมก็บางคนก็มีความเจื้อนะ เอาตั๋วตอมาไว้ในเป๋นตอ เนี่ยอะหยังก็จะเป๋นตอบ่เป๋นรอง มีความเป๋นตอ เป๋นตอบ่เป๋นรอง นั่น ตั๋วตอนั้นคือสัตว์เดรัจฉาน ตี้มันมีวัฏจักรชีวิตของมัน ปู๋จาจะปูชนียานังกา ญาติโยม ปู๋จาสิ่งตี้ควรปู๋จาก็ไหว้ป้อไหว้แม่ของเฮาหั้นนะ แน่นอนตี้สุดอะ อันเนี้ยเป๋นพระอรหันต์ เป๋นพระพรหม เป๋นพระตี้ปกปักฮักษาเนาะ บันดลบันดาลอะหยังเฮาก็ได้ หื้อชีวิตเลือดเนื้อเฮาลอ ตั้งแต่น้อยจ๋นเถิงใหญ่ลอ ป้อแม่ตังนั้นน่ะนะ แถมอย่างนึ่งก็เฮาเป๋นจาวพุทธ พระแก้วเจ้าตังสามประก๋านนี่ เป๋นสิ่งตี้ยึดเหนี่ยวจิตใจ๋ของเฮา มากกว่าสิ่งอื่น อันอื่นก็รองลงมาเนาะ เอ้า ใผจะอู้จะจ๋าก็ขอเจริญปอนเข้ามา ตี้หมายเลข